ก็นิตยามาชวนทำขนมจีบส่วนประกอบมาดูเทคนิคขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำแข็งใส่กระมังของเรานะคะ แล้วก็เอาหม้อนะคะมาใส่นะคะ แล้วก็ใส่หมูที่เราสับละเอียดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ 50 กรัมนะคะ แล้วก็มันหมูนะคะ สับละเอียด 400 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เทคนิคนี้นะคะ คนให้เข้ากันเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้หมูเนี่ยเหนียวแล้วก็กรอบนะคะ เพื่อเราจะน็อกเนื้อหมูเขาให้กรอบแล้วก็เหนียวนะคะ แต่เราจะใช้เทคนิคนี้นะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ จะใช้กระเทียมสับละเอียด 20 กรัมนะคะ เพื่อดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นหมู แล้วก็จะใช้ก้านผักชีอีก 10 กรัมนะคะ เอาเฉพาะก้านแล้วสับละเอียดละเอียดนะคะ เพื่อให้ได้มีกลิ่นที่หอมนะคะ พอคนให้ดีเหนียวดีจะใช้กุ้งนะคะ อีก100 กรัม กุ้งนี้เทคนิคต้องซาวเกลือนะคะ แล้วก็ล้างแป้งมันนะคะ เพื่อให้กรอบนะคะ แล้วก็ใช้ ก้านของต้นหอมอีก 10 กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้ ขนมจีบของเราเนี่ยมี texture ที่กรอบอร่อยนะคะ แล้วก็จะใช้แครอทสับละเอียดนะคะ อีก 40 กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้ากันให้เข้าเนื้อกันดีเลยนะคะ มันจะเหนียวนะคะ ใส่พริกไทยอีก 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายแดง 10 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะใช้ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้านวดกันให้เข้าที่นะคะ เราใช้เทคนิคนี้นะคะ มันจะรัดตัวหมูน็อกหมูอย่างนี้รัดตัวหมูจนเหนียว แล้วก็จะใช้ไข่ไก่อีก 1 ฟองนะคะ เพื่อให้ขนมจีบของเราเนี่ยเนื้อของเขาจะนุ่มแล้วก็เหนียวดีเลยนะคะคลุกเคล้าจนได้ที่ดีเลยนะคะ จนเนื้อเขาเข้าที่แล้วจะเหนียวหมึบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำให้เราเนื้อขนมจีบของเราเหนียวแล้วก็เด้งด้วยนะคะคลุกเคล้าได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะต้องใส่แป้งนะคะ มันฮ่องกง 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แล้วคลุกเคล้าให้ดีนะคะ เพื่อจะให้ขนมจีบเรากอดตัวกันดีนะคะ ทั้งเหนียวทั้งกอดตัวกันดีนะคะคลุกเคล้าให้เข้าที่เลยนะคะ ให้เนื้อหมูเขาเนียนนิ่ม ยิ่งตีนานเท่าไหร่พอได้ที่ดีนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันดีนะคะ เพื่อจะให้ความหอมของน้ำมันงาแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งเปลือกเกี๊ยวนะมาห่อเป็นคำๆนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรขนมจีนหมูสับนะคะในใช้ในช่วงเทศกาลกินเจอันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ สามารถไปต่อยอดทำขายได้นะคะ เมนูสูตรนี้นะคะ แล้วก็ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ พอเราทำอย่างนี้นะคะ จนหมดเราจะต้องให้แป้งเขาเนี่ยไม่โผล่พ้นหมูนะคะ ให้มัน อยู่ข้างล่างหมูนะคะ ไม่ให้กลีบมันขึ้นมา เพื่อที่จะให้เปลือกเกี๊ยวเขาไม่แข็งรอบๆนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยดีนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวาน